บ่ได้ไปหาเบิ่งเขาเจ้าตึกปลาแหมอยู่ทางบ้านสำพร้าวแหมยายตุ๋ยตุ๋ยลิ้นรู้จักยืนบ่
เว้ยก็รู้จักกันเนาะ
ยายตุ๋ยคันเจ้าเบิ่งคลิปมาเร็วๆเด้อข่อยพาไปหาเบิ่งกันเขาตึกปลาเพิ่นไปสารคามมาไปบ่นี่มาเด้อยายตุ๋ยเบิ่งดีๆตะพุ่นเขาตึกปลาแล้วเด้อมาไวๆเด้อสิพาไปแล้วเด้อท่านได้โทร
มาตุ้ยติ ของอัน
ท่านได้โทรหากันเด้อน่ะ
ของของ ของของเวียคลิปอีหยัง
ฮะ
ซื้อไว้อีหยัง
สาวอุดร ชาแนล มา
บ่สำหรับชาแนลติ
แม่นเอ้าของเจ้าของยังกดเขาหรอบ่แม่นติ
บ่แล้วรู้จักเนาะ
บ่สาวอุดร ชาแนล กดไลค์กดแชร์เด้อค่ะเด้อยายอ้อยก็ได้เอ้ยยายอ้อยถามดีๆแต่บ่กดให้กันเด้
เอาเอาบ่ได้บ่ได้เปิดเบิ่งจักเทื่อเนาะก็บ่ทันบ่ได้บ่
เอ้ยแต่สูงบ่มีสาระอีหยัง
บ่ได้พิมพ์เบิ่งจักเทื่อ
อ้าวมันก็คือจังไปอบรมอันไปประชุมอันผู้ปกครองหั่นล่ะบ่แต่ความเก่าเบิ่งได้อมาปล่อยใส่คลิปกูเด้อบัดนี้
เดี๋ยวแม่ว่าไม่กินก๋วยเตี๋ยวแล้วบ่
อย่าเฝ้า
เออแค่กินก๋วยเตี๋ยวไป
กินแล้ว
เออกินแล้ว
อย่าเฝ้าเลยบ่ค่อยเก็บกากเขาอยู่นี่
ใส่ละเงินเพิ่น รู้แต่เพิ่นบ่เพิ่นจังไดเพิ่นอยากซื้อนั่น
เอาจักบาท
เอาพอดีตอนใดก็ให้มันตัวเพิ่นสิว่าหยัง
กำลัง เรากำลังถ่ายคลิปเก็บกับเขาอยู่
หมู่ข่อยถ่ายคลิปเก็บกากเขาอยู่นี่
พี่เอ๊ะไม่กินตำบักหุ่งไปแล้วพวกนั้นมาไปพวกโอ้ยตาสุกจะมาละกวนบาท่านะบ่ซื้อ
นั่น
นะ
แง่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 ไปซี่เรา
เขาคลิปข่อยอีกแล้ว
ว่ากูไปทิ้งทิ้งทางบักฮาซี่ซะว่าจำบ่ได้จักเที่ย
กูว่าแล้ว
นะครับ
ตาสุกบ่รู้เรื่องอีหยัง
เอา ตัดออก
เขาคลิปข่อย
อ่า
โอ้ยกวนบาท่าข่อยแต่น้าผู้ใด
บ่เราเรียกว่าเรา
ตัดออกเอานี่นี่อันนี้มันนี่กับพ่อนี่เก็บมันนี่กับพ่อ
ก็ได้ กล้วยก๋วยเตี๋ยวเจ้ามาหวี
เอานะเอาลงมา
ตำบักหุ่งกินได้ไปตำบักหุ่ง
นกูหวมหดหัวข่อย
เออยังเอานี่เก็บไม่บ่อยจะไปเก็บอันนี้มันแล้วก่อนนี่
เออเออ เรียกกินตำบักหุ่งไป
บ่ไอ้มีว่าจังค่อยกินเขาบอกไปหาเห็ดมาแกงอยู่น่ะ
เขาไปเรียนปันไปเดี๋ยวเจ้าก็เย็นเล็บก่อน
ฮะ
เย็นเล็บก่อน
เขาบอกมันมันคือว่ามันมีเห็ดขม
มามาเก็บมาสิไปเก็บนี่ก่อนนี่
เดี๋ยวอีแมวก่อน
อ๋อครับ
โอ้เงินลูกไส้ก็ได้นี่มามามา
มันว่ามีเห็ดขมแหม โอ้ยแทนที่วันเกิดแม่สิให้ลูกอีลูกให้แม่
ลูกเราให้ก๋วยเตี๋ยวลงท่านมื้อนี้แม่ซื้อของให้หลายคนนี่ซ้ำแม่ซื้อให้ซื้อแม่ทั้งของใส่บาตรให้ซับปลาหมึกก็เจ็ด
ดี
อ๋อ
ร้อยปื๊ดอ้อยมันก็ดังกว่ากูแท้
เออ
แต่ปลาหมึกก็เจ็ดร้อยซื้อให้น่ะ
เออมันก็ของแม่งน่ะ
อืมของแพงเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวอีก
โอ้ยเขาหาเงินเก่งกว่าเฮาดอกไทเฮาอีหยัง
ก๋วยเตี๋ยวประมาณสี่พันพุ่นล่ะดูส่งแต่ว่ากะยาเอาลาลูกไปผู้แขนลูกไปผู้แขนเอาแม่ผูกให้ก็ยังว่า
ซ่าหมู่เฮาหยัง
เดี๋ยวมันยังจังคน
สิเมียบ้านซั่นบ่คือฟ้าวแท้
ว่าสิเมื่อไปเลี้ยงงูแล้วก็
บ่
เลี้ยงคุณดิเลี้ยงคุณดิ
อันนั้นก็เอามาเทงาน
ว่ากำลังเดี๋ยวเบิ่ง
พอดีซ้ำงานแล้วมื้อนี้
มันใส่เนื้อผักสาดพวกนี้ทั้งหมดเขียนเลยลูก
นั่นเก็บตานี่ก็ไล่เติบแล้วพี่นะอยุทธาดนี่
เอาเสียง โอ้ยถ่ายไปเขียนว่ามีสารที่ใส่
มัน
เอาเทอ้อย
ดอก
พูดแต่มันมันละไปประเทศลูกน่ะ
เบิดแล้วอันดำๆมันหมดแล้วจะตาย
โอ้ยมันมันบ่เป็นหยังดอก
โอ้ยยังเปล่า
บ่
กล้วยไปใส่นี่ตะกตายอยู่นี่กล้วยไป
โอ้ด่ากันแต่ใส่คลิปได้บัดนี้ <laughs> ลืมข่าว
เอานั่นนะก็อีสาน
เอ้ยด่ากันใส่คลิปพี่น้องอย่าซ่าหมู่ข่อยเด้อมันโศกกัน
หนูหานี่มา
อีป่าเบิ่งอันนูเบิ่งอันนั้นอันมันอันมาว่ามันอันอิหยัง
อื้อหือ
อันจุกจีกับอันนั้นแบบอิหยังก็นกพงศกรนี่
บักนกพงศกรอื้อหือ
ว้าวกวนอันนั้นตลกกันแม่
ตลกหาลังกันนะถ้าลังนั่นก็ดีเนาะเอามันเบิดแล้วดิอ้อยบ่แม่นวันเบิดเอาใส่พ่อละมันอันนั้นอยู่เด้หั่นน่ะดอกมันน่ะ
ใช้กันหมดตัว
แกเป็นของพิเศษให้ผูกให้ลูกไส้
อันดำๆมันน่ะ มาให้ผูกให้น้ำแหน่
เดี๋ยวพ่อเด้อเอาไว้ว่าใส่ดอกว่าไปเอาไปเอาให้แกถูกได้
อวยพรให้สร้างบ่อยแหน่
กับพ่อกับลูกให้พ่อเออให้พ่อเอาไปกิน
ให้ให้ให้สร้างบ่อยได้แฟนสวยๆนะ
คุณน่ะเพิ่นยังมีดำอยู่
เอาเงินไปสิบบาท
เพิ่นยังมีดำอยู่พุ่นน่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแขนลงมาคือต้อง
ไว้แล้วไว้แล้ว
มาละนะ
โอ้อยู่เว้ยเดือนนึง
เรียนมันเจ้า
ซ้ายขวา
มันบ่
อืมซ้ายซ้ายผูกขวา
เออ
มาให้
ขึ้นหน่อย
ทักยันเนี่ย
ผู้ชายคือบ่ผูกทั้งผัวมาเจอเจ๊จิ๋วแหม่
ไม่ได้ไม่ได้ เอาเอาบ้านสองเสียงเอาไว้ลูกเด็กน้อยไว้เด็กน้อย
ยิ่งยิ่งผูกซ้ายซ้ายผูกขวาแล้วครับ
เออ ผู้เจ๊จิ๋วก็เฮ็ดจ่อให้
ไม่ยิ่งไม่ยิ่งกับผูกเขาข้างซ้ายตัว
เอาแต่กินเอาจับไว้
อันยาวๆเขาจังปาดออกก็ได้เด้อ
ผูกไม่ได้จังผูกเขาข้างขวา
อืม
เออกระแทกกันกระแทกเอาเกิด
มาจะเป็นแต่ล่ามากมันคือมากเลยเอาล่าเราอย่างเอง
โอ้ย
ใช่บ่
แฟนก็งามๆรวยๆคือกัน
ผู้สาว
เด้อ
นะ
ท้องไหลมาที่มา
วันเกิดแล้ววันนี้
การงาน
อายุ สี่สิบหกปีบักคืนนี่ว่าสี่สิบห้าปีลูกย่างแล้วก็ลูกเขียนลูกเบี้ยนที่ใช่เลยลูกเด้อในดีเขามาเด้อลูกเด้อกับมันแขนคู่ห้องนี่ละเอาดีทุกสิ่งทุกอย่างเด้อลูกเด้อเหมือนภาษาทุ่งบนบ่งานแก่นั่งเก่าเด้อเด้อ
ฮะ งานรุ่งรุ่งขึ้น สูงกว่านี้ได้อีกว่าในงานการเขาหรือว่าเท่านี้
ก็เนาะ
โอ้ยก็บ่ใส่ขังนี้เนาะ
โอ้ผมครับแล้วยิ่งกับผูกข้าง
เด็กสร้างย้อนเอาปล่อยมึงไหนแม่มาเล่นเนี่ยแหละสร้างย้อนปล่อยมึงแล้ว
ซ้ายตัวครับ
เออสุขภาพแข็งแรงให้ร่ำให้รวย
สร้างย้อนปล่อยมึงนี่แหละมาเร็ว
โอ้ย
เฮงๆเด้อ
บ่บ่หูจักบ่คันแม่นเว้าดูกว่านี้ว่าอีดาราไม่เป็นกระสั่งคือหยังอีดาราเด้หูจักบ่นั่นล่ะอีดารา
จะมาปล่อยได้หลาย รวยๆเด้ อ
เออไผอีดารา
นี่ล่ะกินเงิน
ทำนายก็
อีเว้าอีสั่งกินยินนั่นหัวหน้าของกองสวัสดิการนั่นนี่
เอ้ย
ที่กินเงินบ่ได้ยังฟังเขาบ่กินเขามาถามเงิน
ผูกแขนให้หลาน
เสียแดง
อวยพรให้หลาน
ถอดได้แต่เก่งยินบ่แหมเก่งยินบ่มานั่นๆเห็นไหมเห็นบ่อันนี้น้อยบ่แม่นน้อยๆมาทีหลังอันลูกไผสำมีเงินตัวน่ะ
เอาสิเมื่อแล้วตินี่
วันเกิด birthday to you สร้างบ่อยเด้อขอให้สุขให้มาเด้อบ่ทายหน้าดอกทายแขน
ร่องหั่นน่ะ เมื่อแล้ว เออเออเออ
เมิดบ่ถึงเอาไม่ไม่
บ่ เกี่ยวเฮ็ดไหมยายเกี่ยวเฮ็ดสั้นสั้นเด้อน่ะคุณน้อย
เฮ็ดเหียนไร
ยับอีกเอ้าข่อยยับไปเจ้ายับมาอย่างนี้ตัด
รถเอก เออ
ได้แล้วยาย
เลย
ยาย
ได้แล้ว
เอา
มีดแทงกันเด้อมีดปาดฝ่ายผูกแขน
ตัดเลยเออเอา ถอดแล้วก่อนแมวเอากูหน่อยพี่นะผูกได้ดอกนะไปผูกให้ลูกเจ้า
สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อ
ว่าลูกข่อยมันบ่ปลูกดอก
ให้ร่ำให้รวย
เจริญก้าวหน้าในที่การงาน
เอา
สุขภาพแข็งแรงโอ้ยผู้ทายก็ได้ยิงเอา
ผู้ใดเสียว
ยกขึ้นสูงสูงเด้อ
เย็บพี่เขาเสียไปร้านเราเรามาเอา
Happy birthday to you
เอา สร้าง
บ่เดือทูอยู
ให้แข็งแรงร่ำรวยมันมันสาวสาวเด้อ
่มื้อนี้มื้อสันวันดีของสร้างบ่อยเด้อ
ให้มันมีข่าวดีเด้อเข้าใจบ่
โดนละเด้โดนละเด้ว่าติ
เจ้าอย่าอยู่ซื่อๆเจ้าหาพร้อมเจ้าหาพร้อม
เอาผูกคนป่วยให้แน่นี่
บ่ต้องหรอก
ใส่ละผู้ป่วย
เรียนนั่งอยู่นี่เอาเท้ามา
โอ้ ไอ้พ่อ
เอาผูกให้ผู้ป่วย สุขภาพแข็งโอ้ยบ่ถึง
<laughs> เอาได้อยู่ดอกเอา
เอาพ่อเจาะอยู่
แข็งแรงไปอยู่น้ำลูกน้ำเต้าลูกหลานเด้อตู้เจ้าก็ได้
สุขภาพแข็งแรงเด้อตะกิดกาได้ หายเจ็บหายป่วย
เจ้าสิเอาอีกจักปี
อีกร้อยปีนะคะ
เท่าไรก็เท่านั้นล่ะเนาะย้วน เอามาเท่าเอ้ยวันนี้ผูกเอาไว้ก่อนวันนี้เอาผูกแขนในตาก็ได้ย้วนเด้อวันนี้อ่ะอ่ะสุขภาพแข็งแรงเด้อเท่าเด้ออยู่มันอายุยืน
ไว้ผูกไว้อ่าอ่าเอาเอา ภาพแข็งแรงแล้วแต่กิดเอ้ยเศร้าเด้อมืออื่นมือฮื้อนี่
อืม พยาธิโรคค่าแถมไปซะ
จะเก็บจะป่วยเลย
ให้อยู่น้ำสบายนี่ให้มันเปียกพยาธิโรคค่าก็ไปไกลๆเด้ออืมฝ่ายปูที่ฝ่ายดีที่ฝ่ายปูเสนเนี่ยอ่ะ
ผู้เสนสาธุสาธุ
อืม เนี่ยไว้คนหมู่ไผยองกอยเขาเจ้ามั่มประสันผู้ว่า
ฮะ
แล้วไปสร้างบ่อย ไปกินก๋วยเตี๋ยวเด้อไปเฮาบัดนี้
ไปเก็บกากเขาอยู่นี่
เอามาเก็บกะเขาใส่หยังตัวนี้
ฮะ โอ้ยมันคืออ่อนแอแท่นี้อันนี้ก็ดี ขากล้องขาแก้งก็ดี
น้ำมันไว้กูกินได้เด้อ
น้ำยัง <coughs> น้ำก๋วยเตี๋ยว <coughs>
มึงให้ได้กินน้ำหมูเด้อก๋วยเตี๋ยวอะ
แซ่บอยู่เด้ตุกิด ต้มน้ำไหมเส้นมันจะแข็ง นี่จะหลายเลยอ่อนมันเจ็บยาก จะฝ่าเลยเด้อพี่น้องป้องไป มันก็ได้เฮ็ดแนวนี้ก็มันมันเดียว เจ้ากำลังโศกันละ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก็เนาะพี่น้องเนาะโชคดี โชคดีทุกคนร่ำรวย สุขภาพแข็งแรงเด้อทุกคน เอฟ ซี ก็ได้สวัสดีทุกคนเด้อค่ะ